สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะครูอังก็มีบทเพลงมาฝากนักเรียนค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงนี้นะคะนักเรียนทราบไหมคะว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรามีวันสำคัญนะคะนั่นก็คือวัน วันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะใช่แล้วค่ะเพลงนี้นะคะที่ครูอังนำมาให้นักเรียนฟังนะคะก็คือเพลงค่าน้ำนมนะคะซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับแม่นะคะเดี๋ยวเราจะลองมาฟังกันนะคะว่าเพลงนี้นะคะกล่าวถึงแม่ของเรายังไงบ้างนะคะเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ่ย
เอาละค่ะนักเรียนสำหรับเพลงค่าน้ำนมนะคะก็จบไปแล้วนะคะยังไงก็ให้นักเรียนกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งละกันนะคะ สำหรับเพลงนี้นะคะ นักเรียนก็เปรียบนะคะเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ เหมือนกับดอกมะลิใช่ไหมคะ เพลงนี้นะคะ เนื้อเพลงเนี่ยจะมีความหมายนะคะที่สื่อถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของแม่นะคะ เพราะว่าแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรามานะคะ แล้วก็กล่าวถึงความรักนะคะ ความเสียสละ แล้วก็ความอดทนของแม่นะคะ ที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครองเรานะคะ ถึงแม้ว่าแม่เนี่ยจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ แม่ก็ไม่เคยบ่นนะคะ ดูแลลูกให้ดีที่สุดนะคะ ตั้งแต่เราอยู่ในท้องเลยนะคะ เก้าเดือนนะคะ จนเราคลอดออกมานะคะ ลืมตาดูโลกใช่ไหมคะนักเรียน และอาหารมื้อแรกนะคะ ที่เราได้กินจากแม่นั่นก็คือน้ำนมนะลูก น้ำนมเนี่ยนะกลั่นมาจากสายเลือดนะคะ ในอกของแม่นะคะ อันนี้เป็นอาหารมื้อแรกของเรานะคะ และคุณแม่นะคะ เราโตขึ้นนะคะ แม่ก็ต้องดูแลเราอีกใช่ไหมคะนะ ไม่มีวันไหนเลยที่แม่จะไม่ทำหน้าที่แม่นะคะ ต่อให้เราโตขึ้นแค่ไหน ต่อให้เราดูแลตัวเองได้นะคะ เราก็ยังเป็นลูกของแม่นะคะอืม เราก็ยังเป็นเด็กในสายตาแม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตอบแทนพระคุณของแม่นะคะ โดยการตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ ขยันเรียน แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่นะคะ เพราะว่าในวันข้างหน้าเมื่อนักเรียนเติบโตขึ้นนะคะ นักเรียนก็ต้องดูแลแม่เลี้ยงดูแม่นะคะ เหมือนที่แม่เคยเลี้ยงดูเรามานะคะ เพราะว่า เมื่อเราโตขึ้นนะคะ แม่ของเราก็มีอายุมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็ไม่สามารถทำงานได้นะคะ ต่อไปนะคะ ในวันข้างหน้านะคะ เราก็ต้องเป็นคนทำงานนะคะ เลี้ยงดูแม่ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในวันนี้นะ นักเรียนก็จะต้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เชื่อฟังคุณแม่นะคะ ช่วยเหลือคุณแม่นะคะ เล็กๆน้อยๆทำงานบ้านนะคะ คอยดูแลคุณแม่นะคะ ยามที่คุณแม่ไม่สบายนะคะ แค่นี้คุณแม่ก็ภาคภูมิใจในตัวเราแล้วนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมนะคะ ในหน้า สองหนึ่งหก กันนะคะ นักเรียน ในหน้านี้นะคะ ก็ให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ มีอยู่สามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สมัยก่อนนะคะ แม่ให้ลูกนอนใน ในเปลนะคะ นักเรียน แล้วก็แม่ก็จะเฝ้านะคะ กล่อมนะคะ ให้ลูกนอนหลับนะคะ ข้อที่สองค่ะ ลูกจะเติบโตขึ้นด้วยความ ความรักของแม่นะคะ และหลังจากที่คลอดออกมาก็จะได้ดื่ม น้ำนมจากอกแม่นั่นเองนะคะ ข้อที่สาม แม่คอยดูแลเอาใจใส่ลูก จนแม่เป็นไงลูก บางวันนี้คุณแม่นะคะ ต้องทำหน้าที่หลายอย่างนะคะ ทำทุกอย่างเลยในบ้านนะคะ ทำกับข้าวนะคะ ซักผ้าล้างจานรีดผ้านะคะ เป็นไงแม่ก็จะเหนื่อยมากๆเลยนะคะ จนบางทีแม่ก็อาจจะไม่มีว่ามีเวลาดูแลตัวเองนะคะ ดูแลแต่คนอื่น ดูแลคนในครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จนทำให้แม่เป็นไงลูก ร่างกายผายผอมนะคะ นี้ก็เป็นคำเปรียบเทียบเปรียบเปยนะคะ ว่าแม่เนี่ยทำงานหนักนะคะ แต่ว่าแม่ก็ไม่เคยบ่นนะคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะตอบแทนนะคะ พระคุณของแม่หรือว่าคนในครอบครัวนะคะ ไม่ใช่ว่าของคุณแม่คนเดียวนะที่นักเรียนจะเชื่อฟังนะคะ นักเรียนต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ ที่อยู่ในครอบครัวนะคะ ต้องให้ความเคารพนะคะ และเป็นเด็กดีนะคะ มีความกตัญญูอ่า ทีนี้นะคะ การเป็นเด็กดีนักเรียนมีอะไรบ้างนะคะ ที่นักเรียนต้องทำนะคะ ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นเด็กดีนะคะ วันนี้ครูอังก็มีบทเพลงนี้มาฝากนักเรียนค่ะ อ่า ชื่อว่าเพลงหน้าที่เด็กนะคะ หรือว่าเด็กเอ๋ยเด็กดี นักเรียนเคยได้ยินไหมคะเพลงนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
อ่ะเราฟังแค่รอบเดียวพอนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปเปิดฟังเองที่บ้านนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ นักเรียนก็เป็นเพลงหน้าที่ของเด็กดีนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ นักเรียนจำได้หรือยัง อ่าจำไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะเพิ่งเคยฟังครั้งแรกนะคะ บางคนก็อาจจะเคยฟังหลายครั้งแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราฟังบ่อยๆนะคะ เราก็จะจำได้เองนะคะอ่ะทีนี้นะคะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาดูในหนังสือเรียนของเราในหน้าสองร้อยสิบเจ็ดนะคะ นักเรียน นักเรียนเปิดหนังสือตามครูอังได้เลยนะคะ หน้าสองร้อยสิบเจ็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเติมคำนะคะ ลงในช่องว่างนะคะ เพลงหน้าที่เด็กนะคะ กล่าวว่าเด็กดีมีหน้าที่สิบอย่างนะคะ ก็คือ หนึ่ง นับถือ จำได้ไหมคะ นับถืออะไรเอ่ย หนึ่ง นับถือ ศาสนา อ่า สอง รักษา ธรรมเนียมมั่น สาม เชื่อใครคะ เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ สี่ วาจาเป็นไง สุภาพอ่อนหวาน ห้า ต้องยึดมั่น กตัญญูนะคะ หก เป็นผู้รู้รัก การงาน เจ็ด ขยัน ศึกษาเล่าเรียน แปด รู้จัก ออมประหยัด เก้า ต้อง ซื่อสัตย์ตลอดกาล และสิบ ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คือหน้าที่ของเด็กดีนะคะ มีทั้งหมด สิบ อย่างด้วยกันนะคะ นักเรียน เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูอังก็ฝากให้นักเรียนนะคะ ไปเปิดฟังเพลงที่ครูอังให้นักเรียนไปนะคะ ทั้งหมด สอง เพลงนะคะ ให้นักเรียนฟังบ่อยๆนะคะ แล้วก็ทำการบ้านนะคะ ในหน้า สองร้อยสิบหก แล้วก็ สองร้อยสิบเจ็ด นะคะ ในหนังสือเรียนพวนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อ่านหนังสือนะคะ ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ